ในมุมต่างๆของเมืองไทย คนกลุ่มเล็กๆทำในสิ่งที่เขาเชื่อ เพียงแต่วันนี้ไม่เหมือนวันอื่น 1 ปีที่ผ่านมา โครงการ Red Bull Spirit มีผู้สมัครร่วมกิจกรรมกว่า 5,000 คน คนที่พร้อมจะไปในที่ที่ไม่เคยไป ลงมือ ลงแรง ช่วยคนที่ไม่เคยรู้จัก เปิดใจเรียนรู้ รับประสบการณ์ใหม่ ใจอาสาช่วยสร้างความเข้าใจ เคารพในความแตกต่าง รับรู้แบ่งปันทุกข์สุขกับพี่น้องร่วมสังคม
ในโลกใบนี้ไม่ได้มีฉันอยู่เพียงลำพัง มีเพื่อนของฉันที่แม้จะแตกต่างกัน แต่เพียงเราคิดถึงกันก็สื่อสารเข้าใจ เราอยู่ในโลกเดียวกัน โลกที่กว้างใหญ่กว่านั้น เราจะเห็นแค่เพียงลองเปิดหัวใจ ฉันจะยิ้มเมื่อเธอยิ้มก็เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ใจเรากว้างแค่ไหน โลกก็ใหญ่แค่นั้น
ร่วมกิจกรรมอาสาสมัครกับ Red Bull Spirit บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดง
มาเที่ยวที่สังขละมื้อกลางวันต้องร้านนี้ สารพัดเมนูไข่รสเด็ด ลูกค้าแน่นร้าน จนได้ชื่อว่ามีโต๊ะเสริมยาวที่สุดในจังหวัด มีพ่อครัวแม่ครัวนับสิบที่ผลัดเปลี่ยนกันมาทำเมนูอาหารตามถนัด กับวัตถุดิบสำคัญคือไข่ไก่จากฟาร์มหลังโรงเรียน โดยผู้เชี่ยวชาญตัวจิ๋วและพี่โย่งเจ้าหน้าที่จาก CPF ที่คอยให้ความรู้ในการเลี้ยงไก่อย่างถูกหลักสากล ไข่ที่เหลือก็นำไปขายโดยแผนกการตลาดที่ดูแลลูกค้าแบบมืออาชีพ และหมุนเวียนรายได้มาเป็นของใช้จำเป็น ไข่ไก่ที่นี่จึงช่วยให้เรียนรู้การพึ่งพาตนเอง โครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียนกว่า 300 แห่งทั่วประเทศ โดยน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด มหาชน